สวัสดีพี่น้องคริสตจักรพันธกิจทุกๆคนนะครับผมสุขสันต์วันคริสต์มาสพี่น้องและขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับพี่น้องวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันหนึ่งเรื่องที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวชีวิตของผมเนี่ยให้กับพี่น้องทุกคนนะครับตอนที่ผมอายุ 18 ปีคุณตานะครับได้ส่งผมไปที่อเมริกานะครับเพื่อไปซัมเมอร์3 เดือนนะครับหลังจากที่กลับมาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายหลายคนถามผมว่าอะไรที่ผมได้รับและอะไรคือบทเรียนที่ผมได้รับนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจำมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือว่าสิ่งที่ใหญ่ที่สุดที่ผมได้รับก็คือการที่มีเพื่อนของคุณตาหลายๆครอบครัวหลายคนที่เขาไม่รู้จักผมเคยเห็นผมครั้งแรกเนี่ยเขาให้นะครับเขาเลี้ยงข้าวนะครับเขาซื้อของขวัญให้เขาให้อะไรหลายอย่างโดยที่เขารู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะไม่เจอเด็กไทยคนนี้อีกแล้วแต่เขาเลือกที่จะให้และเลือกที่จะรักผมนะครับโดยที่เขาไม่ได้หวังว่าผมจะได้ให้อะไรเขาตอบแทนนะครับและเมื่อมีหลายๆคนทำอย่างนี้กับผมเนี่ยพี่น้อง3 เดือนผ่านไปนะครับแล้วผมกลับมาที่ประเทศไทยผมรู้สึกว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนความคิดแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของผมอย่างมากมายนะครับว่าแล้วก็ให้ผมเปิดตาผมว่าผมสามารถเป็นคนที่ให้ได้นะครับแล้วผมรู้ว่าเพื่อนคุณตาหลายคนแล้วก็คนที่ผ่านมาในชีวิตของผมตอนที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้มีเยอะหลายคนก็เป็นพนักงานประจำหลายคนเป็นทหารนะครับแต่เขาเลือกที่จะบอกว่าเนี่ยน้องถ้าสมมติไปร้านรองเท้าอยากได้รองเท้าอันไหนเนี่ยเลือกซื้อมา1คู่เลยนะครับผมก็ไปเลือกซื้อคู่ที่ผมอยากได้นะครับจนมาถึงทุกวันนี้รองเท้าคู่นั้นเสียไปแล้วนะครับข้าวที่ผมเขาเลี้ยงผมก็กินไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าความรู้สึกแล้วก็ความคิดในหัวใจของผมยังอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับผมแล้วก็มันได้เปลี่ยนชีวิตนะครับทำให้ผมกลายเป็นคนที่เชื่อว่าเฮ้ยเราสามารถให้ใครคนใดคนหนึ่งได้โดยที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนนะครับพี่น้อง ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าพระเจ้าลงมาพระเยซูพระบุตรเนี่ยลงมาตายบนไม้กางเขนเพื่อเรานะครับประมาณ 25 ธันวาเวลาที่เราตั้งไว้ใช่ไหมครับ เพื่อให้ชีวิตกับเราและให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์พระองค์ไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทนจากเรานะครับและเมื่อเรารู้ความจริงข้อนี้ในหัวใจของเราแล้วนะหรือว่าพระองค์ให้ทุกอย่างพระองค์ให้กุญแจทรัพย์สมบัติ กุญแจแห่งแผ่นดินสวรรค์และทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับเราพี่น้อง มันเหมือนกับมันจะเปลี่ยนชีวิตของเรา และเราจะเริ่มต้นที่จะเป็นผู้ให้เพราะเรารู้ว่าเรามีมากพอเรามีครบบริบูรณ์เรามีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการให้นะครับและหลายครั้งเราพูดว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับใช่ไหมครับอยากจะท้าทายพี่น้องว่าเดือนนี้พี่น้องพระเจ้าอยากจะเปลี่ยนชีวิตและพระเจ้าอยากจะอวยพรพระเจ้าอยากจะ อวยพรครอบครัวชีวิตการงานทุกอย่างของท่านนะครับและสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ก็คือว่าเราเริ่มต้นด้วยจากการใช้ความเชื่อด้วยการที่จะให้นะครับการให้จะอวยพรเราเองและการให้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตและก็อวยพรคนที่เราให้และคนที่ได้รับด้วยนะครับผมสุดท้ายอยากจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกๆคนนะครับที่พี่น้องจะมีคริสต์มาสที่ดีนะครับแล้วก็จะเดินด้วยความเชื่อนะครับผมที่จะให้ทั้งครอบครัวทั้งชุมชนแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับด้วยความเชื่อนะครับผมสุดท้ายขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ